You can go there.
Ja. Take the road. That time river. Why they painted black?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ค่ะเมื่อนี้ข่อยพาพ่อใหญ่ไปทำธุระนะคะแล้วก็เลยมาแวะป่าที่เคยมาเก็บบลูเบอรี่นะคะ เป็นป่าห่างจากบ้าน 30 กิโลนะคะทุกคนมาเบิ่งว่าสิมีหมากลิงงอนหรือเปล่า แต่ว่าฝนตกรินนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะก็เลยพากันเดินมานี่มาพ้อเห็ด อันนี้
Si.
คันทแลน
Si, blåbär.
Titta
Nej.
อยู่ ค่อยพ้อเห็ดนะคะค่อยสิ
Blåbär.
ให้ทุกคนเบิงนะคะ พ้อเห็ดคันตะแลนอยู่กลางทางนะคะ ทุกคน แต่ว่าบ่ได้เตรียมกระตาเตรียมหยังมาเก็บหรอกค่ะ มาแวะเบิงหมากลิงงอนนะคะ
I can see any lingon.
เบิ่งเห็ดถ่านด้วยค่ะ เห็ดดำ จักว่ากินได้หรือเปล่า อ๋อ Titta Titta อ่ะ Du kan hålla.
Jättemånga kantareller.
Du kan hålla อ๋อ เบิ่งดูค่ะทุกคนมาพ้อเห็ดคันตะแลนอยู่กลางทางค่ะ โอ้ยบ่ได้มีแนวใส่
You can have in pocket.
Nej, kan inte de kan kaputt.
Nej, varför?
Vänta lite. เบิ่งค่ะทุกคน โอ้ย แสดงว่าอยู่ข้างในน่ะต้องมี
Finns bara vannsnurr.
อีก เบิ่งดูค่ะ อ่ะ Kan du hålla? Så ไปเบิ่งอีกค่ะทุกคน ไปต่อไปต่อ Titta Titta ฮะ นี่
No, in this side.
เอ้ย มันเกิดนำหนทางค่ะทุกคน แต่ว่าอยู่ในป่าอาจจะมีนะคะ นะคะดอกหนึ่ง
If you find, you must look around.
บ่ได้ ใส่
See?
ยอโอเค
This side också.
อ่ะ
Oj, how do?
โอ้ยมาค่ะทุกคนพ้ออีกแล้วค่ะ เอ้ยขนาดอยู่นำทางเลยค่ะทุกคนนี่
Okay, maybe I must go hämta på sig nu.
โอเค Hämta påse. ข่อยบอกพ่อใหญ่ไปหา ถุง
No, lock the door. I don't lock the car.
ข่อยบอกพ่อใหญ่ไปเอาถุงอยู่ในรถนะคะทุกคนมึงดูข่อยสิเข้าไปในป่า แต่ว่าข่อยบ่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะคะแต่ใส่รองเท้าอันนี้เปียกเบิดแล้วค่ะทุกคนเบิ่งแล้วก็ได้เห็ด โอ้ย เห็ดอันนี้อันนึง ไปเบิ่งต่อก่อนค่ะวางไว้นี่ล่ะ ให้พ่อใหญ่มาเก็บ เอ้ย ทุกคน ทุกคนข่อยเห็นเหลืองเหลืองป๊าดทุกคน เบิ่งค่ะเบิ่งโอ้ยข่อยดีใจคักแน่ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ ดอกบักงามเลยค่ะทุกคน เอ้ย สวยมากๆเลยค่ะ ดอกใหญ่ เอ้ย ปกไว้ปกไว้ค่ะ ปีหน้ามาเอาอีก โอ้ย ดีใจมากเลยนะคะ เมื่อนี้นะมาทำธุระนะคะพอดีพ่อใหญ่ว่าแวะมาเบิงหมากลิงงอนมาสั่นค่ะ ก็เลยแวะก็คิดว่าจะพ้อเห็ด ทุกคนเบิงค่ะเบิงพ้ออีกแล้วอยู่ใกล้ๆกัน โอ้ยตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ โอ้ยเหลือง เหลืองสวยอ่อยเลยนะคะ เบิ่งค่ะทุกคน ถือว่าโชคดีมากนะคะเนี่ยบ่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดเลยบ่คิดว่าจะมี เบิ่งค่ะเฮ้ยอ่ะเอากองไว้นี่ ให้พ่อใหญ่มาเก็บข่อยจะเก็บกองไว้นำทาง นั่นแหละค่ะ โอ้ยพ้ออีกแล้วค่ะ ข่อยย่างแต่อยู่นำถนนเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าข่อยบ่ได้ใส่บ่ได้เอาเกิบบูทมานำนะคะ มันเปียกหลาย โอ้ย มันเกิดแต่นำถนนค่ะทุกคน นี่ไหมค่ะ โอ้ย ตื่นเต้น เห็นเห็ดมันปูข่อยตื่นเต้นโลดค่ะทุกคน จะว่าเป็นหยัง เบิ่งค่ะ โอ้ย ทุกคน อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน โอ้ย เฮ้ย เบิ่งค่ะ เห็ดเผิ่งมันเฒ่าแล้วล่ะค่ะ เห็ดหนังไก่เอาบ่ โอ้ย นี่ค่ะทุกคน พ้ออีกสองดอกอะ ได้ตื่มกัน เบิ่งดูค่ะ เห็ดเผิ้งเฒ่าค่ะ เกิดอยู่กลางถนน ได้เห็ดทรัดคันตะแลนนำนะคะ เห็ดดำขาเหลืองนะคะ หลายอยู่นะคะ อยู่ข้างใน แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวขึ้นรถ สตาร์ทรถถ่าแล้วก็เลยฟ้าว ไปค่ะทุกคน เฮากลับบ้าน มาธุระแล้วมาแวะเบิ่ง เรดลิงงอนนะคะ หมากลิงงอน เรดบุรีนะคะ ก็เลยได้เห็ดนิดนึงนะคะ <laughs> ถือว่าโชคดีนะคะ ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ
Tomma hjul, ingen luft.
ไปค่ะทุกคน เฮากลับบ้านได้เห็ดหลายเติบอยู่นะคะ จะเอาไปเฮ็ดใส่ไข่เจียวให้พ่อใหญ่นะคะ แต่ว่าคันหาต่อก็สิมีอยู่ Jag tänker om året det
Mm, kanske.
mycket. แต่ว่ามื้อนี้ข่อยน่ะสิเข้าป่าบ้าน อยู่หลังบ้านอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตก ไปเบิ่งเห็ดทัดคันตะแลนนะคะ ข่อยคิดว่ามันคงจะใหญ่แล้วล่ะค่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ที่ข่อยบ่ได้เข้าป่า พ่อใหญ่เลาก็ขาเลายังบวมอยู่นะคะก็ยังปวดอยู่แต่ว่าเลาก็ใส่ถุงเท้ารัดไว้นะคะ เมื่อวานนี้วันศุกร์เราโทรคุยกับหมออยู่นะคะ หมอบอกว่าสินัดเราไปหาไปพบนะคะ แต่ว่าเราน่ะยังบ่อยากไปเราปฏิเสธไปนะคะเราว่ายังบ่พร้อมตอนนี้ยากอยู่ <laughs> ตั้งแต่เราย้านหมอสั่งให้เราไปผ่าตัดนะคะทุกคน โอ้ยเบิ่งดูค่ะไปเข้าป่าแป๊บเดียวนึงเห็บนะคะ ทุกคนเบิ่งก็สิให้เบิ่งตัวเห็บ นี่ค่ะ โอ้ย
Va? Oj, oj, oj.
Geting, nej inte geting นี่ค่ะ ตัวเห็บด้วยค่ะเนี่ย
Det bite you?
Nej, they don't bite but they
Sticka.
Ja.
Det är poison.
มันก็จะเห็บนะมันจะมาเข้าดูล่อหูนี่แหละค่ะอยู่โกนี่แหละท้ายท้อยนี่แหละค่ะ
It's not geting, it's another animal.
Another thing.
Ja, it's called älgfluga.
Älgfluga kanske jag vet inte.
Ja, moose fly, moose, the big moose.
อ๋อ
Ja, they bite very hard. And you cannot take them in the air. It's very difficult.
ไปค่ะ เราไปเจอกันที่บ้านนะคะ
<laughs> Don't spill. Maybe you have time. Staket. Nej. Ja.
ถึงบ้านแล้วค่ะ
Vad? Svampar.
เอาเห็ดไปทอดใส่ไข่แม่มาฮอดบ้านฝนตกลิ้นค่ะ
I wanna do inside, but there's no place.
เบิ่งดูค่ะทุกคน เห็ด คันตะแลนมันปูงามบ่คะ ได้หลายเติบอยู่นะคะ เดี๋ยวข่อยจะทำความสะอาดแล้วก็สิเอามาผัดใส่ไข่นะคะ Bosse ringer det.
Ja, vi ringer igen. Because he don't have anything to do now. Anybody. I must do this inside.
โอเค Du kan gå.
I must take away.
Ingen fara. Ja, vi fixar senare.
It's too cold. This thing. Shit.
พ่อใหญ่แล้วเอาหน้าต่างมาเฮ็ดในบ้านนะคะทุกคน
No, I move this. It's very heavy.
เบิ่งค่ะได้ เห็ดมันปูถ้วยหนึ่งพอดีนะคะ บัดนี้ข่อยสิมาเริ่มเฮ็ดใส่ทอดไข่นะคะ ไข่3หน่วยนะคะ ใส่กระเทียม2กีบนะคะ ผัดจนกระเทียมหอมนะคะ พอกระเทียมหอมแล้วเราก็เอาเห็ดคันตะแลนใส่นะคะ เห็ดหลายก็คงจะเฮ็ดสองเทื่อนะคะ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน
You do like I tell you.
เอาไว้ถ้ากินนะ
Nej.
เก็บมื้อใหม่
Nej, gör du som jag sa. Först koka bort vatten, sedan smör.
Nej, inte vatten. Jag gör.
Nej, koka bort vatten från svamp. Förstår du?
I make my way, honey. Du bara äta.
Nej, inte med kantarell, not do.
Nästa gång du kan
Nej, I visade dig.
laga.
I said before.
พ่อใหญ่เลาบอกข้อยนะคะว่าถ้าเฮ็ดสูตรนี้บ่ <laughs> จักมันยากนำหยังถ้ากินโลดก็บ่เป็น นี่แหละค่ะ เรารอให้เห็ดสุกก่อนนะคะ
Inte vitlök, sa jag.
เรากะว่าเห็ดสุกแล้วเราจั่งค่อยใส่ลงไป
Inte vid garlic.
I spara, jag spara halva.
Mm. Mm-hmm.
Om du vill göra själv, du kan göra senare.
Nej, you can do, but not with garlic. Kantarell, bara smör, peppar, salt.
ตอนนี้เห็ดกะ
Okej, okej.
สุกแล้วนะคะ แล้วเราก็มาใส่ไข่ที่ตีไว้ค่ะ
Okej, honey. I tell you.
เราก็ผ่อนไฟลงนะคะ เอาจากครึ่ง ผ่อนครึ่งหนึ่งนะคะ กลับด้านไข่นะคะ อันนี้กลับด้านไข่แล้วนะคะ สุกแล้วค่ะทุกคน จัดจานเสิร์ฟค่ะ เบิ่งค่ะทุกคน น่ากินหรือเปล่าคะ ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คิดฮอด FC ทุกคนนะคะ เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปนะคะ ยากหลายอย่างหลายแนวนะคะทุกคน มื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดคลิปมาทักทาย FC ทุกคนนะคะ ทุกคนเป็นจั่งใดคะ สำบายดีหรือเปล่า ขอให้ FC ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ให้มีเงินแสนเงินล้านทุกคนนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ข่อยขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Bye bye FC.